ช่วงเวลาต่อจากนี้ ช่วงเวลาที่ทุกคน
เป็นของเวลาของเสือหิว
เป็นช่วงเวลาที่ทุกคนลอยคอ
ปล่อยเสีย ปั้นเขาไว้หาได้กู
อันนี้คืออะไรครับ
นี่คือ เนื้อ
มาน่านมากสดแก้วก่อนเด้อ
โอ้ยเป้าอะไรกินก้อน
กูกินแต่แรกก่อนนะอ่าพอละมั้ง
เท่หนามาเท่หนามา
เสียเสียเฮ็ดสั้น
อันมอนก็ยังตั้งไม่กันเลยดอกนี่เป็นเงี้ยกิน
เออพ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 อ
ว่ามาว่ามาเป็นเงี้ยกินเนาะ
เป็นดอกนิ้วปาน
เอาลง
และอาหารก็วางลงสู่ณพื้นที่
กินก้อนอ่ะ
แรงรวบรวมสารพิษได้สตับมันน่ะเด็กหน่อยบ่ใจกินบ่ดี
โอ้
เป็นไงครับกับอาหารมื้อนี้ครับ
ทำเลย
คุณเรืองวิทย์กงมหาครับ
กินเพียง โอ้ยผมชมกินอยู่ครับผมไม่พูดหรอก
อืมผมต้องไหว้ครูก่อนนะฮะต้องมีการ ดูช้อนนะครับช้อนรู้สึกว่าจะรู้กับเพื่อน
เอ่อคมพลสำแห่งดงมูลครับ จะกล่าวอะไรไหมครับ
สุดยอด
ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปนะครับเราก็จะ
ผมจะกินข้าวแล้ว
รับทานอาหารนะครับ
เราก็จะพักเบรกไปสักครู่หนึ่งให้เราทานอาหารแล้วก็เราจะกลับมาช่วงที่สองนะฮะ
แก้วก็ขมว่ะ แก้วก็ขมว่ะ